เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นางสาววนัชพรคำเจริญ หรือเฟิร์สดาว TikTok แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ยื่นคำขาดอดีตสามี หลังทราบว่าโดนสามีแท้ๆล็อบบี้ให้ตัวเองเป็นกรรมการมีอำนาจลงนามในบริษัทเพียงคนเดียว จึงเกิดกลายเป็นปัญหา โดยสามีได้ยักยอกทรัพย์โอนเงินหนีจำนวน 8.5 ล้านบาท และหนีกลับเยอรมันทันทีผู้แจ้งเกิดความหวาดกลัวว่าจะกลับมาเอาลูกไปด้วย และเกรงว่าจะได้รับความเสียหายแก่ร่างกายและทรัพย์สิน จึงมาแจ้งลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ก็วันนี้มาลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าเราเกรงกลัวการถูกทำร้ายและการขโมยลูกสิ่งที่เรากลัวที่สุดเพราะเขาแจ้งว่าเขาจะบินกลับมาไทยเพื่อที่จะมาเคลียร์กับเรา แต่ในที่สุดเขาก็ไม่กลับมาตอนนี้เฟิร์สไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่เฟิร์สก็ต้องระวังตัวไว้ก็คือขอให้มาลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะเราจะเรียกว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ได้ไหมคะเพราะว่าก็คือสามีเนี่ยได้ทำการโอนเงินออกไปทั้งบัญชีตัวเองแล้วก็บุคคลที่3ออกไปจนหมดบัญชีบริษัทหมดไม่ได้ก็คือเหลือให้เรา 5,000 บาท
จริงๆต้องเล่าเกริ่นอย่างนี้นิดนึงค่ะว่าณตอนแรกอะค่ะคือน้องเฟิร์สเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงที่อายุ19ปีทีเนี้ยเริ่มต้นเริ่มทีเนี่ยคือเฟิร์สเนี่ยเปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะทำการขายของและทางสามีเนี่ยก็ด้วยความที่อาศัยความเป็นเด็กของน้องเนี่ยบอกว่าอยากจะให้น้องเนี่ยเป็นไม่ต้องเป็นกรรมการหรอกขออนุญาตเป็นกรรมการเพียงคนเดียวและทีเนี้ยเนี่ยน้องเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแบบมันไม่เป็นไรเพราะเราทำไลฟ์สดแล้วไปๆมาๆคือวันหนึ่งที่เฟิร์สบอกว่าวันนี้เฟิร์สหารายได้ได้จำนวนหนึ่งแล้วอยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองก็คือบ้านแต่สามีบอกว่าไม่เอาไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อทำไมก็ไม่อยากซื้อแล้วก็เลยมีความเฮ้ยขอตรวจสอบหน่อยว่าทำไมเราถึงใช้เงินไม่ได้เป็นยังไงก็เลยไปพบว่าทางสามีเขาอะได้ไปทำอำนาจในการลงนามของบริษัทอะเป็นชื่อเขาแต่เพียงผู้เดียวทางเนี้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณจะทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะมันควรจะแฟร์เพราะว่าเราเองอะเราเป็นคนผู้ลงทุนเฟิร์สเองเป็นทางผู้ลงทุนแล้วก็คนที่ทำงานในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีการไปแก้เอกสารในระหว่างที่กำลังแก้เอกสารเนี่ยสามีเขาก็ได้ทำการโอนเงินทั้งหมดบัญชีเป็นจำนวนเงิน 8.5 ล้านบาทโอนไปที่บัญชีของผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะแล้วก็โอนไปที่บัญชีของตัวเองและน้องเฟิร์สก็ไม่ได้รู้เรื่องเพราะว่าในวันนั้นนะคะหลังจากที่เขายอมเซ็นเอกสารแก้นะยอมเซ็นเอกสารแก้เหมือนยอมเซ็นแล้วอีกวันหนึ่งเราต้องไปดำเนินเรื่องใช่ไหมคะในระหว่างที่เราดำเนินเรื่องเนี่ยทางสามีเขาก็โอเคเดี๋ยวจะไปทำธุระแล้วก็โอนเงินตอนเช้า ตกตอนเย็นปุ๊บก็บินกลับเยอรมันเลย น้องเฟิร์สเนี่ยลองให้ทุกคนคิดถึงภาพนะคะว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุ19ปีแล้วก็กำลังเป็นคุณแม่ซึ่งมีลูกน้อยเพียงวัย2เดือนแล้วก็ถูกสามีที่ได้เรียกว่าพ่อของลูกของเด็กวัย2เดือนเนี่ยหอบเงินหนีและทิ้งมาให้น้องเนี่ยอยู่กับเงินจำนวนแค่ 5,000 บาท กับการที่น้องหาเงินมาตลอดชีวิตแล้วเป็นหลายก็นะคะมันเป็นเงินจำนวนเยอะ ทีนี้เนี่ยน้องเองอ่ะก็มาปรึกษากับเมย่าในเย็นวันนั้น ว่าจะทำยังไงก็เดินเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็พยายามแจ้งแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปอายัดทันเราไปอายัดทันแล้วเราก็ได้พบว่าบัญชีของที่เขาโอนไปเนี่ยเป็นบัญชีของผู้หญิงซึ่งไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเป็นแบบไหนเพราะว่าตัวน้องเองต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือเราก็อยากจะบอกถึงแบบว่าในฐานะที่เขาแบบเป็นผู้หญิงด้วยกันแล้วก็เป็นผู้หญิงไทยด้วยกันอยากจะให้ช่วยกันเพราะว่าทางน้องเองอ่ะได้ติดต่อไปหา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คุยกับน้องใน Facebook ใช่ไหมลูกหนูลองเล่าให้ฟังซิว่าติดต่อไปหาใน
ใช่
Facebook เขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ติดต่อไปแล้วเขาก็บอกว่าโอเคถ้าจะเอาโอนเงินคืนก็แต่ว่าบัญชีตอนนี้โดนอายัดนะทำอะไรไม่ได้ซึ่งเราก็ อายัดก็เราก็ไม่แก้แน่นอนอะเพราะว่าเราถ้าเราแก้ไปเราก็ไม่รู้ว่าเงินจะหายไหมค่ะ
ค่ะประเด็นคือความน่าสงสัยคือไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ตอนแรกรับเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้คือเหมือนบล็อกหรือ unfriend หรืออะไรใช่ไหมลูก unfriend ออก
Unfriend ออก
อันนี้คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะคะแล้วก็ยังไม่แน่ใจเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะความสัมพันธ์เป็นยังไงแล้วก็คือทราบมาคือผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ไทยด้วย อันนี้เราก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะคุณทำอะไรหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บน้องเขาก็พยายามคุยกับทางสามีเป็นคำแบบว่าตะล่อมว่าเฮ้ยกลับมาเมืองไทยมาเคลียร์สิซึ่งสามีเขาก็ยอมที่จะตกลงที่จะมาเคลียร์แต่ทุกครั้งที่พูดเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรคะลูก
ไปถอนฟ้องสิอายัดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องบัญชีเรื่องเงินเรื่องอะไรประมาณนี้ที่เขาจะพูดกับเรา
จริงๆอันนี้อยากจะเล่าต่อนิดนึงเพราะว่าได้คุยกับน้องค่ะพอหลังจากที่มันเกิดเรื่องทั้งหมดน่ะก็มาคุยกับน้องว่าเอ๊ะ ในบริษัทอะคือตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วน้องเป็นกรรมการลงนามแต่เพียงผู้เดียวแล้วจัดการเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยในหุ้นนะคะมันจะเป็นแบบว่าน้องเขาจดเป็นหุ้นส่วนคือ70ส่วนเขาเป็น30ซึ่งตอนนั้นน่ะน้องก็ไม่รู้ว่าคำว่าบมจ.คืออะไรคำว่ากรรมการคืออะไรด้วยความที่น้องยังเด็กนึกออกไหมคะแล้วเขาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยไม่ได้สิเขาต้องได้ 30% นะเขาต้องได้ 30% เงินต้องได้เขาเท่านั้นโดยที่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคิดถึงลูกบ้างไหมตรงจุดเนี้ยค่ะแล้วตัวน้องเองอ่ะเขาบอกว่าเอาแบบนี้ในฐานะที่แบบณวันนั้นน่ะที่เริ่มต้นมาซึ่งน้องเป็นคนลงทุนนะคะแล้วนะถ้าเกิดว่าย้อนประวัติน้องไปอ่ะน้องเป็นคนที่แบบคือก่อนหน้านี้น้องจะเคยมีเรื่องของการโกงเงิน2 ล้านบาทและน้องก็เป็นคนที่หาเงินเก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วและเงินที่ลงทุนในบริษัทเนี้ยก็เป็นเงินลงทุนของเฟิร์ส ทั้งหมดซึ่งน้องก็บอกว่าอย่างน้อยที่สุดอะเขาเป็นพ่อของลูกน้องและน้องอะก็คิดว่าเขาก็ช่วยน้องทำงานหนูยินดีที่จะให้เขาเท่าไหร่ลูก
1 ล้านค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้เงินคืนแล้วอะไรยังไงมาเคลียร์กันตกลงเฟิร์สยินดีที่จะให้เขาล้านหนึ่งเลย
อันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่เรายอมใจน้องคือน้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ น้องบอกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะน้องจะถูกตราหน้าอันเนี้ยคือ2ข้อเนาะข้อแรกคือจะถูกตราหน้าแบบว่าเอ๊ะโกงเงินต่างชาติหรือเปล่าซึ่งด้วยความเป็นผู้หญิงไทยอะเนาะเราไม่อยากให้ใช้คำนั้นและอีกข้อหนึ่งก็คือน้องอ่ะโดนตราหน้าจากทางนั้นน่ะว่าน้องเป็นผู้หญิงที่มีตำหนิ ผู้หญิงที่มีตำหนิคือท้องเคยมีลูกแล้ว แล้ว เป็นแบบนี้ไม่มีใครเอาหรอก น้องก็เลยบอกไม่เป็นไรไหนหนูลองเล่าไปซิว่าหนูโดนอะไรบ้าง
จะร้องไห้
ค่อยๆเล่าลงไม่เป็นไร ค่อยๆเล่า
ก็คือเขาก็พูดประมาณที่แบบว่า ถ้าเลิกกับฉันไปก็ไม่มีใครเอาเธอหรอกเพราะว่าเธอเนี่ยมีลูกแล้วแล้วผู้หญิงที่มีลูกกับผู้ชายไม่มีคนไหนสนใจถ้าเกิดเขาเข้ามาเขาก็จะมาแค่เรื่องอย่างว่าแค่นั้นสิ่งที่เขาพูด
อันนี้เป็นคำพูดจากอดีตสามี
ค่ะ
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้วแต่ยังกังวลว่าถ้าเกิดเขากลับมาเรากลัวเราห่วงลูกแล้วก็เราห่วงชีวิตเราด้วย สำหรับหนูหนูก็แบบว่าโอเค ก็คืออยากให้จบกันด้วยดีอะถ้าเกิดว่ามีอะไรก็มาเคลียร์กันตรงๆคือเขาไม่ควรทำแบบนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้เลย แล้วหนูก็ส่วนตัวหนูเนี่ยเขาไม่ควรได้30%นี้ด้วยแต่เฟิร์สยินดีที่จะให้ล้านหนึ่ง ก็คืออยากให้จบด้วยดีอะค่ะพี่
จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากออกมานะแต่น้องอ่ะเล่าให้ฟังว่าเขาจะบินกลับมาวันเสาร์นะถ้าใครตามเรา ในไลฟ์สดใน TikTok เขาบอกเขาจะมาวันเสาร์พอวันเสาร์เขาจะมาถึงปุ๊บเขาบอกว่ามันมีเขาเรียกว่า มีคำเตือนไปยังดูไบบ้างเวียดนามบ้างซึ่งแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะเรายังอยู่ในขั้นตอนที่จะเตรียมตัวในการฟ้องอยู่เลยมันจะไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณดูอยู่ตอนเนี้ยคุณต้องหยุดพฤติการในการหลอกลวงผู้หญิงไทยได้แล้ว คุณต้องหยุดได้แล้วแล้วคุณต้องเข้าใจว่าผู้หญิงทุกคนไม่มีศักดิ์ศรีผู้หญิงไทยก็มีศักดิ์ศรีเรามีคุณค่าความเป็นมนุษย์เรามีคุณค่าความเป็นมนุษย์ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เราจะมีลูกแล้วหรือเราจะเป็นใครเรามีคุณค่าของความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นอย่าพยายามคิดว่าน้องเป็นเด็ก และน้องจะโง่น้องเป็นเด็กและน้องจะต้องแบบต้องตามต้องคอยตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแค่อยากให้เขารู้ว่ามันเป็นจำนวนที่เยอะมากแล้วนะกับ1 ล้านบาทเนี่ยกลับมาเคลียร์เหอะแล้วก็คือเรื่องลูกอะอย่าเอามาเป็นประเด็นแล้วก็มาต่อรอง จริงๆเพราะว่ากลัวที่สุดคือที่น้องออกมาเนี่ยน้องกลัวที่สุดแล้วอยากให้พี่ๆช่วยเป็นหูเป็นตาก็คือว่าการที่แบบ ถ้าเกิดเขาขโมยลูกเฟิร์สจริงๆอะเพราะว่าน้องจริงๆอะก็เป็นช่วงๆนะคะดีขึ้นเป็นช่วงร้องไห้เป็นช่วงกลางคืนเนี่ยจะนอนไม่ได้เพราะว่าเข้าใจใช่ไหมคะว่าคนที่แบบเคยมีคนอยู่ข้างๆตัวแล้วแบบวันหนึ่งคือโดนเขาหักหลังแล้วต้องมานั่งดูลูกแล้วทุกวันที่เขาต้องแบบ ต้องดูลูกต้องเลี้ยงลูกอย่างเงี้ย มันค่อนข้างแบบ suffer มากๆดังนั้นแล้วอะค่ะอยากให้ถ้าเขาดูคลิปนี้หรือเขาดูไลฟ์สดนี้หรือเขาดูอะไรจากตรงนี้ก็แล้วแต่อยากจะบอกว่า กลับมาแก้ไขให้มันถูกต้องดีกว่าเรื่องทุกเรื่องมันจะพังทลายลง แล้วก็อย่าพยายามทำอะไรให้มันแบบ เพื่อตัวเองเข้าใจไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีบอกเฟิร์สว่าเขาจะอ้างว่า 30% นี้จะเพื่อลูกเซ็นสัญญาเลยว่า 30% นี้จะเพื่อลูกถ้าจะทำเพื่อลูกจริงๆก็ขอให้ทำเพื่อลูกจริงๆ เพราะว่าถ้าวันที่คุณจะทำเพื่อลูกอ่ะคุณจะไม่เพราะมันนี้เป็นคำกล่าวของพี่เลี้ยงนะคะก่อนที่เขาจะไปคือเขามาจ้องดูลูกเขาอยู่สักระยะหนึ่งก่อนที่เขาจะเดินออกไปข้างนอก แล้วพอเขาจ้องเนี่ยคือไม่สงสารเด็กหรอ ก่อนที่คุณจะบินหนีนอกประเทศอ่ะคุณไม่สงสารเด็กหรอ รีบไปรีบไปแม้กระทั่งพาสปอร์ตยังทำไม่ทันเลยอ่ะไปแจ้งเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
เขาไปแจ้งเขาเรียกน่าจะสถานทูตขอเอกสารด่วน
เพื่อที่จะบินกลับ
บินกลับเลย อืม
แล้วตอนนั้นที่บินไปอ่ะคือเราไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรแต่สำหรับเราเราเรียกว่ามันเป็นการเลือกเงินไม่ได้เลือกครอบครัว ถ้าเลือกครอบครัววันนั้นนะที่คุณมองหน้าลูกคุณจะไม่นะเพราะว่าตัวน้องเฟิร์สเองอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยจะเลิกหรือจะอะไรหรือจะอะไรเงี้ยแค่ต้องการแค่บริษัทเนี้ยมันจะต้องถูกต้องเท่านั้นเองเนี่ยแหละค่ะ